สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับอัปเดตข่าวสถานการณ์นะครับทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนะครับไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกและทางการทหารเท่านั้นนะครับความขัดแย้งในการช่วงชิงอำนาจและผลประโยชน์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของค่าเงินเนี่ยนะก็มีส่วนสำคัญดีอยู่นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับว่าปูตินจะทำอะไรต่อไป หลังภัยคุกคามนิวเคลียร์ปูตินเปิดเผยแผนเผชิญหน้าอิทธิพลดอลลาร์ท่ามกลางความตึงเครียดกับตะวันตกที่นำโดยสหรัฐ การซันโวสดใหม่ของวลาดิเมียร์ปูตินนะครับไปที่ตะวันตกท่ามกลางบรรดาความตึงเครียดยูเครนภายหลังภัยคุกคามนิวเคลียร์นะปูตินขณะนี้ท้าทายอิทธิพลดอลลาร์ปูตินนะครับเปิดเผยแผนบริกส์ที่จะยุติการพึ่งพาต่อดอลลาร์ รัสเซียนะครับร่วมกับเหล่าชาติบริกส์กำลังพัฒนาระบบการชำระเงินที่เป็นอิสระหนึ่งสำหรับการค้าขายต่างประเทศ ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูตินได้ประกาศแผนการนั้นในช่วงระหว่างการประชุมสัปดาห์พลังงานของรัสเซีย ระบบการชำระเงินนั้นมุ่งหมายที่จะปลดปล่อยการค้าขายบริกส์เป็นอิสระจากการควบคุมภายนอกปูตินนะครับได้เน้นย้ำปูตินนะครับได้เน้นย้ำเป้าหมายของบริกส์นะครับของความร่วมมือทางผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างบรรดาชาติสมาชิกต่างๆวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีรัสเซียได้กล่าวว่า ในเวลาเดียวกันนั้นตามที่เป็นส่วนนะของความร่วมมือภายในบริกส์ พวกเราทำงานที่จะสร้างระบบการชำระเงินของพวกเราเองและระบบการทำธุรกรรมซึ่งอาจจะนะสร้าง สำหรับการบริการที่มีประสิทธิภาพและเป็นอิสรภาพสำหรับการค้าต่างประเทศทั้งปวง ปูตินนะครับ ทำนะสงครามต่อต้านนะดอลลาร์ ในไม่นานมานี้นะครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้กล่าวว่าบรรดาสมาชิกบริกส์นะชื่นชอบบรรดาระบบทางเลือกมากกว่าเนื่องจากการคว่ำบาตรต่างๆลาฟรอฟนะครับได้กล่าวว่า จำนวนมากนะครับชื่นชอบแพลตฟอร์มการชำระเงินบริกส์มากกว่าที่จะ หลีกเลี่ยงนะบรรดาการพึ่งพาดอลลาร์และก็ยูโร การจ่ายชำระเงินบริกส์นะครับและก็สะพานบริกส์นะเสนอการจ่ายชำระ นะเงินต่างๆแบบไร้รอยต่อสำหรับการค้าขายนะโดยปราศจากการพึ่งพา ต่อดอลลาร์สหรัฐ ระบบการจ่ายชำระเงินนะสะพานบริกส์ถูกนะให้อำนาจนะบล็อกเชนสำหรับบรรดาการทำธุรกรรมที่มีประสิทธิภาพ เหล่าสมาชิกบริกส์นะครับได้ถูกรายงานกำลังนะเคลื่อนย้ายนะห่างออกมาจากอิทธิพลดอลลาร์สหรัฐในบรรดาธุรกรรมการค้าโลกรัสเซียนะครับได้กำลังทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลถูกกฎหมายสำหรับบรรดาการจ่ายชำระเงินข้ามพรมแดน นะทำการก้าวห่างออกจากดอลลาร์สหรัฐ สอง การแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลนะกำลังถูกพัฒนาในมอสโกและเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสำหรับการค้าขายต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ความขัดแย้งนะเฉพาะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกหรือทางการทหารนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเป็นการช่วงชิงอำนาจแล้วก็ระเบียบโลกใหม่ในทศวรรษนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับรัสเซียมีพรรคพวกด้วยก็คือกลุ่ม บริกส์ นะครับ ซึ่งก็มีทั้งจีนนะครับมีทั้งอินเดียมีบราซิลนะครับ แอฟริกาใต้แล้วก็มีมี Big Plus นะครับอย่างซาอุดิอาระเบียอิหร่านนะครับเอธิโอเปีย นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเขากำลังเปลี่ยนนะครับเรียกว่าแพลตฟอร์มการชำระเงินนะการค้าขายระหว่างประเทศเพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ลงนั่นเองก็เป็นการช่วงชิงอำนาจนะเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์นะครับว่าเป็นอย่างไรต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ